สำหรับเกษตรกรท่านใดที่กำลังประสบปัญหาด้วงหนวดยาวเข้าก่อกวนผลผลิตในไร่อ้อย ฟังทางนี้เลยครับ เพราะกรมวิชาการเกษตรมีชีวภัณฑ์กำจัดแมลงศัตรูพืช อย่างเชื้อราเขียวเมตาไรเซียมมาแนะนำครับสำหรับเชื้อราเขียวเมตาไรเซียม เป็นจุลินทรีย์ที่มีขนาดเล็กที่สามารถทำให้เกิดโรคในแมลงได้หลายชนิดครับ ส่วนใหญ่ใช้กำจัดแมลงในดิน โดยเฉพาะในกลุ่มหนอนด้วงหนวดยาวอ้อย และหนอนด้วงแรดมะพร้าว ตั้งแต่ระยะตัวหนอนไปจนถึงตัวเต็มวัย และวันนี้ทางกรมวิชาการเกษตรก็มีวิธีการผลิตขยายเชื้อราเขียวเมตาไรเซียมอย่างง่ายมาฝากเกษตรกรกันด้วยล่ะครับ
การเลี้ยงเพิ่มขยายเชื้อราเขียวเมตาไรเซียมอย่างง่าย เพื่อใช้ในการควบคุมหนอนด้วงหนวดยาวอ้อยนะคะ เราสามารถที่จะเลี้ยงขยายได้บนเมล็ดธัญพืชได้หลายชนิด แต่ที่เราแนะนำในครั้งนี้คือการใช้ข้าวสาร ซึ่งเป็นข้าวสารที่มีลักษณะเก่าแล้ว สำหรับห้องที่เหมาะสมในการเลี้ยงขยายเชื้อราเขียวเมตาไรเซียมนั้นควรเป็นห้องที่มีลักษณะปิด เพื่อป้องกันแมลงเชื้อราและเชื้อจุลินทรีย์ชนิดอื่นปะปนอยู่ในห้องค่ะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ในครั้งนี้นะคะ เราก็สามารถหาในครัวเรือนหม้อหุงข้าว ข้าวสาร ข้าวสารที่เราเลือกในครั้งนี้คือเป็นข้าวสารเสาไห้ที่เราสามารถหาได้ง่าย แล้วก็เป็นข้าวที่มีราคาถูกค่ะ น้ำสะอาด ช้อน ทัพพี ถุงเราจะใช้ขนาด 10 คูณ 15 นิ้วค่ะ แล้วก็ยางรัดของ แอลกอฮอล์ 95% เข็มเราจะใช้เป็นลักษณะเข็มหมุดนะคะ ตะเกียงแอลกอฮอล์ ไฟแช็ก แอลกอฮอล์ 70% ค่ะ ตาชั่ง ที่เราขาดไม่ได้นะคะ ก็คือหัวเชื้อสดราเขียวเมตาไรเซียม ซึ่งเป็นหัวเชื้อที่เราทำการคัดเลือก แล้วก็ทดสอบประสิทธิภาพแล้วว่ามีความเหมาะสมในห้องปฏิบัติการค่ะ หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนแรกก็คือการหุงข้าวค่ะ เราเริ่มโดยการที่เราทำความสะอาดบริเวณพื้นผิวโต๊ะทำงานก่อนนะคะ โดยใช้แอลกอฮอล์ 70% ค่ะ เราทำการหุงข้าว เทข้าวใส่หม้อค่ะ อัตราส่วนของข้าวที่เราใช้นะคะ คือข้าว 3 ส่วน น้ำ 2 ส่วนค่ะ เราจะทำการซาวข้าว2ครั้งนะคะ เพื่อทำความสะอาดสิ่งสกปรกที่ติดมากับเมล็ดข้าวค่ะ หลังจากที่เราซาวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เทน้ำ2ส่วนที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปในหม้อข้าวค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทำการหุงข้าวปกติเหมือนกับข้าวที่เราทานค่ะ หลังจากที่เราหุงข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการซุยข้าว ลักษณะข้าวที่เราได้จะมีลักษณะข้าวกึ่งสุกกึ่งดิบ ด้านบนเราจะสังเกตเห็นได้ว่าข้าวมีลักษณะที่ร่วนซุยค่ะ แล้วเนื้อข้าวที่อยู่ภายในหม้อด้านล่างอะค่ะ จะอัดตัวกันแน่น เราจึงต้องทำการผสมข้าวภายในหม้อก่อนค่ะ หลังจากที่เราซุยข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตักข้าวใส่ถุงพลาสติกที่เราเตรียมไว้ เราควรตักที่ข้าวกำลังร้อนอยู่ค่ะ เพื่อป้องกันเชื้อจุลินทรีย์จากภายนอกเข้าไปในถุงค่ะ ปริมาณที่เราใช้นั่นก็คือ 500 กรัมต่อ 1 ถุงค่ะ หลังจากที่เราชั่งข้าวแล้วนะคะ ได้ 500 กรัมแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะปล่อยข้าวไว้ให้เย็นโดยการที่เราจะกดข้าวเบาๆ แผ่ข้าวขยายออกนะคะ เพื่อข้าวจะได้เย็นตัวลงได้ไว ใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็พับปากลงเพื่อป้องกันแมลงหรือว่าเชื้อโรคอื่นๆเข้าไปในถุงข้าวค่ะ หลังจากที่เราเตรียมข้าวเย็นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทำความสะอาดพื้นที่บริเวณที่เราทำงานนะคะ ด้วยแอลกอฮอล์ 70% แล้วก็ฉีดทำความสะอาดมือเพื่อฆ่าเชื้อค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นการเลี้ยงเพิ่มขยายเชื้อนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเราจะจุดไฟที่ตะเกียง ถ้าเกษตรกรไม่มีเราก็สามารถใช้เทียนเป็นตัวแทนได้ค่ะ จากนั้นเราก็ใช้ช้อนยาวจุ่มแอลกอฮอล์ 95% ลนไฟเพื่อฆ่าเชื้อค่ะ จากนั้นเราก็พักช้อนให้หายร้อน หลังจากนั้นเราก็ทำการเปิดถุงหัวเชื้อค่ะ ในขณะที่เปิดควรจะเปิดเบาๆค่ะ เพราะว่าเราป้องกันสปอร์ของเชื้อราจะฟุ้งขึ้นไปในอากาศ แล้วก็ผู้ปฏิบัติงานควรที่จะใส่หน้ากากปิดจมูกเพื่อป้องกันที่จะไม่ให้สปอร์ของเชื้อราเนี่ยค่ะ สูดดมเข้าไปในระบบทางเดินหายใจค่ะ หลังจากนั้นเราก็พับปากถุงหัวเชื้อลงค่ะ เราก็ใช้ช้อนที่เย็นแล้วนะคะ ตักหัวเชื้อใส่ลงไปในถุงข้าวที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่ปริมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ถุงหัวเชื้อที่เราเปิดใช้แล้ว เราควรที่จะใช้ภายในครั้งเดียวให้หมดทั้งถุงค่ะ แล้วก็หัวเชื้อ 1 ถุงเราสามารถขยายลงบนข้าวได้ประมาณ 20 ถุงค่ะ หลังจากนั้นเราก็มัดปากถุงด้วยยางมัดคองค่ะ เขย่าส่วนผสมภายในถุงให้เข้ากัน เราจะสังเกตเห็นได้ว่าหัวเชื้อของเราที่ใส่ลงไปในถุงนั้น มีการกระจายตัวสม่ำเสมอกันภายในถุงค่ะ เมื่อขยำเสร็จแล้ว เราก็ใช้เข็มของเราเข็มหมุดที่เราเตรียมไว้ลนไฟก่อนเพื่อฆ่าเชื้อ เข็มที่เราใช้ควรเป็นเข็มที่มีขนาดเล็ก เพื่อป้องกันแมลงที่มีขนาดเล็กหรือว่าเชื้อโรคจากภายนอกเข้าไปปะปนอยู่ในหัวเชื้อของเราค่ะ โดยเจาะทะลุจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งอะค่ะ จากนั้นเราก็ทำการแผ่ข้าวออก ที่เราแผ่ข้าวนี้ก็คือเพื่อป้องกันเพิ่มพื้นที่ผิว เพื่อให้เชื้อรามีการเจริญเติบโตได้อย่างสม่ำเสมอ แล้วสปอร์ของเชื้อราที่เราได้ก็จะมีปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ หลังจากนั้นเราก็บ่มเชื้อไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา 14 วันค่ะ
ในขั้นตอนการตักหัวเชื้อใส่ลงไปในถุงข้าวนะครับ แม้เราจะทำการฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์และความร้อนแล้ว แต่ก็อาจจะมีเชื้ออื่นลอยมาตามอากาศเข้ามาปนเปื้อนได้ ทางที่ดีควรทำขั้นตอนนี้ในพื้นที่ปิดอย่างตู้เขี่ยเชื้อครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้มีการคิดค้นตู้เขี่ยเชื้ออย่างง่าย โดยคุณสุภักดิ์ กาญจนะเกษรนักวิชาการเกษตรปฏิบัติการ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรนครปฐมโดยทำจากวัสดุที่หาง่ายและราคาถูก เกษตรกรสามารถทำใช้เองได้ อุปกรณ์มีเพียง กล่องพลาสติกอเนกประสงค์ แผ่นอะคริลิกใสหนา 1 มิลลิเมตร สันรูดพลาสติกหนา 7 มิลลิเมตร 2 อัน และกาวร้อน เพียงเท่านี้เราก็จะได้ตู้เขี่ยเชื้อไว้สำหรับใช้งานแล้วล่ะครับ
หลังจากที่เราเพาะเลี้ยงขยายเชื้อราแล้วนะคะ เราก็จะสังเกตเมื่อเวลาผ่านไปในช่วงแรกๆ 2-3 วันนะคะ เชื้อราของเรานะคะ ถุงข้าวของเราจะมีลักษณะที่เชื้อรามีการเจริญเติบโต ถุงลักษณะข้าวอะค่ะ จะจับตัวกันแน่น เราก็จะเห็นเส้นใยของเชื้อราเจริญเติบโตบนข้าวเป็นลักษณะสีขาวขุ่นค่ะ หลังจากเมื่อเราปล่อยทิ้งไว้ 7 วัน เราจะสังเกตเห็นว่าสปอร์ของเชื้อราจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว เราจะสังเกตเห็นได้ง่ายค่ะ และเมื่อเวลาผ่านไปจนครบ 14 วันแล้ว สปอร์ของเชื้อราจะเจริญเติบโตเต็มที่เต็มถุง แล้วก็เหมาะสมที่จะนำไปใช้ในการควบคุมหนอนด้วงหนวดยาวอ้อยในสภาพไร่ค่ะ เราแนะนำให้ใช้ให้หมดทันทีค่ะ เนื่องจากจะมีเชื้อจุลินทรีย์อื่นปะปนอยู่ในถุงหัวเชื้อที่เราได้ค่ะ
สำหรับวิธีการใช้เชื้อราเขียวเมตาไรเซียมก็ไม่ยากครับ เพียงแค่โรยเชื้อราเขียว 10 กิโลกรัม บนท่อนพันธุ์อ้อย 1 ไร่ แล้วกลบดิน เชื้อราเขียวเมตาไรเซียมก็จะเข้าทำลายหนอนด้วงหนวดยาวอ้อย จนตายไปในที่สุดครับ
วิธีการนี้ก็เป็นวิธีการที่เกษตรกรสามารถเลี้ยงขยายเชื้อราเขียวเมตาไรเซียมในการควบคุมหนอนด้วงหนวดยาวอ้อยได้ง่ายและสามารถทำได้เองที่บ้านค่ะ